เจ็ดจุดสาม ครับ อินโดนีเซีย ผมไปเยี่ยมโรงเรียนที่รับนักเรียนตาบอดเรียนร่วมกับเด็กปกติ สองสาม โรงเรียนด้วยกัน น่าสนใจตรงที่ว่าอินโดนีเซียเพิ่งจะเริ่มโครงการให้เด็กตาบอดเรียนร่วมเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ แต่ว่าจัดว่าเขาทำได้อย่างได้ผลสำเร็จดีมากเลย เขาร่วมมือกันทั้งฝ่ายรัฐบาลและเอกชนเพื่อช่วยเหลือเด็กตาบอดจริงๆ ถึงแม้จะได้รับการช่วยเหลือจากทางต่างประเทศมากน้อยเพียงไรก็ไม่สำคัญนะครับ สิ่งสำคัญอยู่ที่ว่าเขาได้รับความสนับสนุนจากรัฐบาลอย่างเต็มที่ เด็กต้องเข้าเรียนชั้นประถมศึกษาภาคบังคับทุกคน รวมทั้งเด็กตาบอดด้วย โรงเรียนในท้องถิ่นทุกแห่งต้องยอมรับเด็กตาบอด ภายในหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ จังหวัด คือระดับท้องถิ่น ต้องรับผิดชอบต่อการศึกษาของเด็กในท้องถิ่นทุกคนไม่เว้นเด็กพิการ ทางบ้านเมืองและสถาบันจะให้ความช่วยเหลือด้านเทคนิค ก็คือจะจัดครูอุปกรณ์ แล้วก็สิ่งอื่นๆที่จำเป็นต่อการศึกษาของเด็กพิการเหล่านี้เนี่ยส่งไปให้ตามโรงเรียนที่ขอมา แต่ไม่ใช่ว่าก็จะมีอุปกรณ์พร้อมทุกอย่างนะครับ อย่างเช่นหลายโรงเรียนเนี่ยอาจจะไม่มีพิมพ์ดีดเบรลเลยก็ได้ ครูอาจจะต้องใช้สเลทแล้วก็ดินสอผลิตตำราให้เด็กตาบอดด้วยมือตนเองก็ได้ ที่ผมยกย่องชมเชยก็คือความตั้งใจจริง ความเข้าใจความจำเป็นที่เด็กตาบอดจะต้องได้รับความช่วยเหลือ แล้วก็การศึกษาขั้นพื้นฐาน และที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือความร่วมมือระหว่างทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาล องค์กรการกุศล เอกชน องค์การทางศาสนา เขาช่วยกันทุกรูปแบบตามที่จะช่วยได้นะครับ เด็กตาบอดอินโดนีเซียนี่จัดได้ว่าโชคดีมากเลย ได้แต่หวังว่าในชีวิตผมนี่คงจะได้เห็นบ้านเมืองเรานี่มีความสำเร็จแบบนี้บ้าง ก็ฝันกันไปก่อนนะครับ ดีกว่าอยู่เปล่าๆ เรามาคุยกันเรื่องเบาๆเห็นจะดีกว่านะครับ เมืองยอกยาการ์ตานี้นะครับ เมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนี่ ญี่ปุ่นจับเอาคนสำคัญนักการเมืองมาขังไว้ที่ป้อมนี้ รวมทั้งชาวดัตช์ พอหลังสงครามโลกนี่อินโดนีเซียก็ใช้ป้อมนี้ต่อสู้เรียกร้องอิสรภาพเอกราชจากประเทศฮอลแลนด์ ก็มีผู้บาดเจ็บล้มตายกันมากมายเหมือนกันแหละนะครับ เขาก็มีวีรบุรุษจากเมืองยอกยาการ์ตาคุยกันไปได้ไม่รู้จักจบ สรุปว่าในที่สุดก็สมปรารถนาคือชนะดัตช์ได้เอกราชมาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ชาวอินโดนีเซียเก่าๆก็มีความขมขื่นต่อชาวดัตช์มากเลยนะครับ พวกเราไม่สามารถจะเข้าใจได้เพราะว่าไทยเราไม่เคยเป็นเมืองขึ้นใครเลย เมืองยอกจาการ์ตานี่มีสิ่งที่ขึ้นชื่ออยู่หลายอย่าง แต่ว่าที่จัดไว้เด่นจริงๆก็คือลูกสละ คือผลไม้ลูกคล้ายๆระกำแต่ว่าไม่เปรี้ยวเลย หวานสนิทกรอบอร่อย ใครไปอินโดนีเซียก็ต้องซื้อสละกันนะงั้นละครับ ไม่ทราบว่าพวกเราใครเคยลิ้มรสไอ้ลูกสละนี่กันบ้างหรือยัง แต่ไม่ต้องตกใจนะครับ ผมคุยกับเจ้าหน้าที่สถานทูตคนหนึ่งเขาเล่าให้ฟังว่า มีข้าราชการกระทรวงเกษตรไปแอบเอาไอ้ลูกสละเนี่ยทดลองปลูกในบ้านเมืองเราทางใต้ที่มีอากาศคล้ายกับเขา โอ้ยปลูกได้หลายไร่ทีเดียวแล้วครับ นับว่าผลสละที่ปลูกบ้านเรานี้มันจะกลายคือว่าผลโตกว่า มีรสอร่อย กรอบหวานกว่าอินโดนีเซีย เขาเรียกกันว่าซาลัก อืม ใครจะไปรู้เดิมมันอาจจะเป็นผลไม้ของไทยที่เรียกกันว่าสละจริงๆก็ได้แล้วเขาก็มาเอาไปไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าใครเอามาเอาไปจากใครกันแน่ สิ่งที่สองก็คือโบสถ์ฮินดูครับที่มีชื่อว่า พรามนัน ซึ่งผมไปดูมาแล้วก็ไม่ได้ซาบซึ้งอะไรเท่าไหร่นักนะครับ <laughs> จึงเล่าให้ฟังไม่ได้แต่สิ่งที่สามก็คือ บรมพุทโธวัดหรือเจดีย์ทางพุทธศาสนาครับ เป็นเจดีย์หรือปูชนียสถานทางพุทธศาสนาที่ใหญ่ที่สุดและสูงที่สุดในโลกถูกค้นพบโดยชาวดัตช์คือเมื่อชาวดัตช์ปกครองอินโดอยู่หลายร้อยปีปูชนียสถานนี้ก็อยู่ที่นั่นแหละครับชาวเมืองได้สักการะกันแต่เนื่องจากอินโดนีเซียเป็นประเทศมุสลิมมีชาวพุทธอยู่น้อยสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นี้จึงถูกทิ้งให้รกร้างว่างเปล่าไปไม่มีใครสนใจใยดีประจวบกับมีภูเขาไฟระเบิดหินลาวามาปกคลุมเจดีย์ดังกล่าวนี้ได้เวลานานมากกว่ากึ่งศตวรรษทีเดียว แม้แต่ชาวอินโดเองก็ไม่เคยเห็นเจดีย์นี้มาก่อนเพราะว่าเป็นชาวอินโดรุ่นใหม่ๆทั้งนั้น เมื่อเป็นอิสระจากดัชแล้วต่อมาอีกนานทีเดียวครับคือเมื่อไม่กี่ปีมานี้แหละครับมีผู้เฒ่าชาวดัชท่านหนึ่งเคยอยู่ในอินโดนีเซียแล้วกลับไปบ้านก็ไปเยี่ยมอินโดนีเซียใหม่ไปดูสถานที่เดิมแล้วก็เที่ยวบอกใครต่อใครว่าเอ๊ะทำไมเจดีย์ที่เคยเห็นตรงนี้มันหายไปไหน เขาทำบันทึกส่งรัฐบาลอินโดนีเซียยืนยันว่าตรงนั้นมีเจดีย์มหึมาใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ตรงจุดนั้นเขาก็พาเจ้าหน้าที่บ้านเมืองไปชี้รัฐบาลเกิดเชื่อขึ้นมาก็เลยขุดอันนี้ก็เลยพบจริงๆเข้าแล้วก็ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์เป็นการใหญ่เลยนะครับ ต่อมาองค์การการท่องเที่ยวของประเทศอินโดนีเซียก็รับเรื่องไปดำเนินการประชาสัมพันธ์ชักชวนนักท่องเที่ยวมาดูได้เงินตราต่างประเทศเข้ามามากเลยชาวดัชท่านนั้นก็ได้รับเกียรติยศรัฐบาลอินโดนีเซียตอบแทนโดยให้เป็นพลเมืองกิตติมศักดิ์จะเข้าจะออกอินโดนีเซียได้ทุกเมื่อโดยไม่ต้องมีวีซ่าและจะอยู่นานเท่าไหร่ก็ได้ เจดีย์แห่งนี้นับว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์มากอย่างหนึ่งทีเดียวนะครับเขาค่อยๆก่อเป็นรูปสี่เหลี่ยมจากใหญ่ไปจนยอดเล็กแต่ละชั้นก็เป็นหินศิลาแลงแกะสลักเป็นพระพุทธรูปปางต่างๆดอกบัวบ้างเรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธประวัติ จัดได้ว่าเป็นพระพุทธศาสนาที่ได้มาเจริญรุ่งเรืองเป็นอันมากในอาณาจักรศรีวิชัยคือชวาลงมาจนจรดตอนใต้ของประเทศไทยเป็นเวลาช้านานมาแล้วนะครับ ผมขึ้นถึงยอดก็โอ้ยเมื่อยขาไปตามๆกันทีเดียวถ่ายรูปแล้วถ่ายรูปอีก น่าชื่นชมในสถาปัตยกรรมของคนโบราณพวกนี้มากเลยนะครับอาจจะไม่สวยงามตามแบบของโลกทางวัตถุอันจะเปรียบเทียบกับความงามของวัดพระแก้วก็คงจะไม่ได้พระแก้วมรกตของเรานั้นงามจนหาที่ติไม่ได้โบโรโบดัวแห่งนี้นี่น่าทึ่งตรงที่ว่าผู้สร้างนี่มีศรัทธาประสาทต่อพระพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้ง แต่ละชั้นหินแต่ละก้อนถูกบรรจงแกะสลักด้วยความภาคเพียรพยายามอย่างแท้จริง แต่นั่นแหละคุณไอ้มารศาสนามันก็มีอยู่ทั่วโลกนะครับมันน่าเศร้าตรงที่ว่ามีเศียรพระถูกตัดไปขายกันมากรัฐบาลจะซ่อมแซมปฏิสังขรณ์อย่างไรก็ไม่เหมือนเดิมได้เลย มองไปก็คล้ายๆมิจฉาชีพบ้านเราอะครับ ที่เมืองยอกจาการ์ตาแห่งนี้ก็ยังมีสถานที่อันน่าสะพรึงกลัวและหวาดเสียวแก่ผมพอสมควรนั่นก็คือผมได้ไปเที่ยวที่เขาเรียกกันว่าหาดทรายดำ ทรายทุกเม็ดหินทุกก้อนที่นั้นสีดำสนิทจริงๆครับ คล้ำไปคล้ายๆกับว่าเราเผาอะไรสักสิ่งหนึ่งแล้วก็เหลือคราบไว้ให้เห็นยังไงอย่างนั้นเลยครับ ได้ความว่าแต่ก่อนนี้มีภูเขาไฟอยู่ใกล้ๆแล้วมันก็เกิดระเบิดหินทรายเหล่านี้ก็มาจากภูเขาไฟที่ระเบิดนั่นแหละครับ ส่วนทะเลก็มีคลื่นลูกโตๆใหญ่มากคล้ายตึกเคลื่อนที่เข้าหาฝั่งเห็นฟองขึ้นๆดำๆมหึมาทยอยกันเข้ามากระทบฝั่งดุจดังจะทำลายให้แผ่นดินราบพนาสูญไปในพริบตาเสียงทะเลก็ครวญครางน่ากลัวจริงๆผมรู้สึกเสียวแสยงและอย่างประหลาดทีเดียวนะครับใครมาชวนอีกจะไม่มา มีชาวบ้านมาเล่าให้ฟังนะครับว่าตรงนี้เป็นที่สุดแห่งโลกมนุษย์เราก็ถามเขาว่ามันสุดยังไงเขาบอกว่า เมื่อหันหน้าลงทะเลทางขวาคือทิศตะวันออกอันไปจรดประเทศอินเดีย ทางซ้ายเป็นทิศตะวันตกอันไปจรดประเทศออสเตรเลียส่วนข้างหน้าจะเป็นทิศเหนือจะไปไกลแสนไกลจนจรดทวีปแอนตาร์กติกาซึ่งไม่มีมนุษย์อาศัยอยู่เลยคลื่นลมแรงจัดจนทำให้ไม่มีเรือแล่นผ่านไปได้ เออเราก็เห็นจริงอย่างนั้นนะครับเพราะมีคำเตือนเป็นหนังสือภาษาอังกฤษอยู่ว่าห้ามแล่นเรือห้ามว่ายน้ำอันตรายจะเกิดได้ทุกเมื่อถ้าไม่จำเป็นหรือในยามวิกาลหาดนั้นจะถูกปิดและก็มียามเฝ้าห้ามคนเข้าเป็นเด็ดขาด ผมรู้สึกวิงเวียนครับนึกถึงเรื่องการผจญภัยของกอลิเวอร์ที่เราเคยอ่านกันมาแล้วก็กล่าวถึงดินแดนบรับดิงแนกก็คือเมืองยักษ์นั่นก็คือประเทศอินโดนีเซียนี่เองนะครับ ต้องสารภาพนะครับว่าผมเกิดความกลัวอย่างไม่มีเหตุผลก็เลยรีบชวนพรรคพวกกลับสู่ที่พักกันซะเลย ในเมืองยอกจาการ์ตาแห่งนี้ครับอาหารก็ไม่ใช่ว่าจะดีไปกว่าที่อื่นในอินโดเลยอาหารขึ้นชื่อของเมืองนี้เขาเรียกกันว่าอูเทรกคือเครื่องในพะโล้ชิ้นโตๆจับมาวางบนข้าวราดน้ำเคละๆลงไปบนเครื่องในอันมันจนหาที่เปรียบปานไม่ได้เลยมันก็จะลอยขึ้นมาเป็นฝาๆฟองสีขาวคล้ำๆกลิ่นก็สุดทนทานนะครับคือเครื่องเทศประดามีกระวานกานพลูยี่หร่ารสร้อนแรงพริกไทยกระเทียมกะเพราโอ้ยอะไรต่อมีอะไรผมคงจะไม่รู้จักทั้งหมดนะฮะแต่ว่าทุกอย่างมันแข่งกันส่งกลิ่นอย่างอบอวนทีเดียว เขาตักราดข้าวมาให้ผมจานหนึ่งและสำทับว่า ผมรู้ว่าเดี๋ยวคุณต้องเติมอีกจานเป็นแน่จงรับประทานไปเถิดเกิดผล มันเกิดผลจริงๆนั่นแหละครับผมเกิดอาการกระอักกระอ่วนคล้ายกับคืนแรกในเมืองจาการ์ตาขึ้นมาอีกแล้วคราวนี้ผมไม่ระวังกิริยามารยาทกันอีกต่อไปแล้วผมลุกขึ้นแล้วบอกด้วยเสียงแผ่วๆขรึมๆว่า ขออนุญาตไปรากแตกสัก สามสี่ นาทีนะครับ ไม่รอฟังคำตอบครับผมมุ่งสู่ห้องน้ำอันสกปรกซึ่งยิ่งชวนให้อ้วกได้จนหมดไส้หมดพุงอย่างไม่มีอะไรเหลืออีกในกระเพาะเพื่อนอเมริกันผมสองคนส่งเสียงหัวเราะร่าแต่รู้สึกว่าเจ้าของบ้านจะไม่สู้สบายใจเท่าไหร่นักนะครับผมจึงปลอบใจเขาว่า คือผมเป็นโรคกระเพาะประจำตัวนะครับแม้แต่อาหารของผมเองหรือว่าอาหารฝรั่งรสเลิศปานใดก็อาจจะเกิดอาการเช่นนี้ขึ้นได้ง่ายๆเพื่อนผมที่เป็นฝรั่งรีบสนับสนุนแล้วก็เล่าเหตุการณ์ที่โรงแรมฮิลตันในเมืองจาการ์ตาให้เขาฟังอีกทำให้เรียกเสียงหัวเราะแล้วก็รู้สึกว่าเขาจะสบายใจกันขึ้นมาทันทีทันใดเลยล่ะครับ กล่าวได้ว่าเมืองยอกจาการ์ตานี่ผมสนุกสบายดีพอสมควรนะครับด้านการงานก็ประสบผลสำเร็จอันน่าพอใจผมจึงจากเมืองนี้มาโดยการขึ้นรถไฟมาจาการ์ตาเพื่อนผมเขาจะให้เงินค่าเรือบินแต่ผมบอกเขาว่าขอเงินจำนวนนั้นให้ผมผมจะมาด้วยรถไฟและจะใช้เวลาอีกสัก สองสาม วันในจาการ์ตาอีกเขาเห็นด้วยทันทีครับ ผมจะได้จองตั๋วชั้นสองมาจาการ์ตาที่ไม่มาชั้นหนึ่งก็ได้เหตุผลสองประการครับประการแรกคืออยากประหยัดเงินมาใช้ในจาการ์ตาอีกประการที่สองก็คืออยากดูชีวิตดูรถไฟดูอะไรต่ออะไรตามสถานีรายทางก็สมดังเจตนารมณ์ของผมทุกประการ ชั้นสองของเขาก็เท่ากับชั้นสามมีเบาะของเรานั่งเก้าอี้ละสองคน ผมได้นั่งริมหน้าต่างเพราะดีที่มีนักศึกษาที่พอพูดภาษาอังกฤษได้บ้างนั่งข้างผมนะครับเราคุยกันแบบรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างมาตลอดทางก็แก้เหงาได้เหมือนกัน เขามีตู้เสบียงเหมือนรถไฟบ้านเราเหมือนกันนะครับแต่ผมไม่กล้าไปกินอีกละผมก็เลยควักแซนด์วิชที่สาวอินโดนีเซียเลขาของหัวหน้าที่นำผมไปไหนต่อไหนมาด้วยนี่เธออุตส่าห์ทำแซนด์วิชเนยแข็งบ้างแซนด์วิชไก่บ้าง ผมก็เพียงแค่ซื้อโค้กก็สามารถยังชีพได้ตลอดทางเหมือนกัน ตกดึกผมได้ยินเขาขายโกปีซึ่งเดาได้ทันทีว่ากาแฟผมจึงชูเงินให้เขาเลือกเอาแล้วก็ดึงเอาถ้วยกาแฟมา ก่อนจะดื่มนักศึกษาข้างผมยึดมือไว้แล้วพยายามอธิบายว่า no good no good ซึ่งแปลว่าไม่ได้ความไม่ดีไม่ได้เรื่องผมก็ไม่เชื่อเขาเพราะอยากดื่มกาแฟจริงๆมันเปรี้ยวปากแต่พอดื่มเข้าไปจริงๆผมก็แทบโยนทิ้งนักศึกษาคนนั้นจึงรับเอาไปดื่มแทน มันพูดไม่ถูกแล้วคุณมันเหมือนน้ำล้างอะไรก็นึกเอาเองเถอะมันมันกระเดือกไม่ลงอะครับขณะผมกระเดือกไม่ลงก็เหลือรับประทานแล้วนะครับจึงปฏิญาณเอาไว้ว่าจะไม่กินไม่ดื่มอะไรอีกเลยตลอดทาง เมื่อถึงสถานีแกมบีในจาการ์ตาก็มีเพื่อนของผมคนหนึ่งที่ชื่อว่าโมฮัมเหม็ดอาลีส่งคนรถมารับแล้วพาผมไปพักกับเพื่อนที่ชื่อว่าอาเจซึ่งเคยมาเมืองไทยแล้วเพื่อนของผมทั้งสองคนนี้น่าสนใจมากผมคิดว่าผมจะกล่าวถึงเขาในโอกาสต่อไปนะครับ ผมมาอยู่ในกรุงจาการ์ตาอีก สองสาม วันแต่ก็ต้องขยายเวลาออกไปอีกเพราะว่าผมตกเครื่องบินกล่าวคือไอ้เพื่อนของผมมันไม่ได้จองตั๋วเรือบินให้ผมจะโดยเจตนาหรือไม่ก็ตามผมก็อดมาตามกำหนดมันพูดทีเล่นทีจริงกับผมว่ามันไม่จองให้เพราะอยากให้ผมอยู่กับมันนานๆไอ้ผมก็เซ็งเต็มทีเหมือนกันแต่พูดไม่ออกได้แต่กรอกหน้า มีเรื่องราวในจาการ์ตาในตอนหลังนี้มากนะครับคิดว่าจะเล่าก็ไม่จบอีกแล้วละครับเห็นจะต้องทนเบื่ออ่านเรื่องอินโดนีเซียฉบับหน้าซึ่งต้องเป็นครั้งสุดท้ายแน่นอนแล้วครับของการเที่ยวอินโดนีเซียของผมและต่อไปคุณจะคุยเรื่องสิงคโปร์แล้วก็อินเดียครั้งล่าสุดให้ฟังในฉบับต่อๆไปถ้าผู้อ่านสนใจอะไรเป็นพิเศษอยากจะให้ผมเขียนถึงก็บอกมาด้วยนะครับจะขอบคุณมากครับ